ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักตรง ระบายตรงแขนกันนะคะ ช่วงแขนนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถถักความยาวได้ตามที่ต้องการ ของคนถักจะอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้านับจากตรงคอมาก็ประมาณสี่แถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถักระบายตรงนี้ ใครต้องการยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้พอถักตรงระบายก็จะได้อยู่ประมาณ ตรงข้อศอกเราได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ ตรงแขน เอ่อ ตรงที่เราถักระบายตรงลายพัดนะคะ ใครเริ่มจากจุดไหน ฝั่งถัดไปก็ต้องเริ่มจากจุดเดียวกันนะคะ เพราะว่าตรงระบายมันจะได้อยู่ในที่ในทิศทางเดียวกัน อย่างตัวนี้นะคะ คนถักเริ่มตรงที่ ตรงใต้ ตรงใต้นี่ค่ะ ตรงใต้ เขาเรียกว่าอะไร ใต้ท้องแขนเหรอคะ ใต้รักแร้ตรงนี้เนาะ คนถักจะเริ่มตรงดอกที่ข้างล่างคือดอกนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะคะ คนถักจะเริ่มตรงที่ตรงนี้นะคะ ดอกข้างล่างนี้ ก็จะเริ่มตรงที่ เพื่อนๆเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะ อ่า มันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวขอเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็เตรียมไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ลงไปตรงกลางนี้เลยค่ะ ตรงที่เป็นโซ่สาม อันนี้เราจะขึ้นโซ่ห้า นี้โซ่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ แล้วเราก็จะ X ไปตรงนี้ค่ะ ตรงลายถัดไปตรงกลาง จากนั้นเราจะมาเจอตรงระหว่าง ระหว่างดอกตรงนี้ ตรงนี้เราจะขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วจะพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ เราจะลงตรงช่องนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีช่องตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะปลดหนึ่ง สอง สาม ปลดไปทีละสอง สามครั้ง แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม แล้วก็พันสองครั้ง ลงตรงกลางนี่ค่ะ ตรงกลางตรงนี้เลยนะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ปลดไปหนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ แล้วก็มาตรงช่องตรงนี้ ปลดไปหนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็โซ่สามค่ะ ช่วงระหว่างที่ลายชนกันแบบนี้จะได้ทั้งหมดสามหลักที่พันหัวเข็มสองครั้ง โซ่สามเสร็จเราก็จะเอ็กไปตามลายเลยค่ะ ตรงกลาง จากนั้นตรงที่เป็นอย่างนี้นะคะ เราจะขึ้นเป็นโซ่ห้าค่ะ สาม สี่ ห้า แล้วก็ X ไปตรงกลาง โซ่ห้าค่ะ แล้วก็ X ไปตรงกลางที่เป็นแต่ละลายนะคะ แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ X ไปตรงกลาง นี่ค่ะ จากนั้นพอเรามาเจอระหว่างดอกชนดอกแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ เราจะขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มสองครั้งลงไปตรงช่อง ช่องตรงนี้นะคะ ปลดไปหนึ่ง สอง แล้วก็สาม โซ่สามค่ะ พันสองครั้งเหมือนเดิม แล้วก็ลงตรงกลาง ปลดไปหนึ่ง สอง สาม โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ลงมาที่ช่องตรงนี้ ปลดไปหนึ่ง สอง สาม ค่ะ ครบสามหลักเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ แล้วเราก็จะ X ไปตามลายตามช่องตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะเป็นโซ่ห้านะคะ แล้วก็ X โซ่ห้าค่ะ แล้วเราก็ถัก X โซ่ห้า แล้วเราก็ถัก X นี่ค่ะ ตรงที่เป็นลายตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลายตรงนี้ก็จะใช้ทั้งหมดเป็นโซ่ห้า จากนั้นเราก็จะมาเจอระหว่าง ระหว่าง อดอกชนกันแบบนี้ก็จะเป็นโซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้งลงไปตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งลงตรงกลาง โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ลงช่องนี้เลยค่ะ จากนั้นก็โซ่สาม แล้วก็ X ที่ลายตรงนี้ นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากค่ะตรงนี้ แค่จำหลักง่ายๆ อันนี้ก็สามหลัก โซ่สาม ช่วงระหว่างลายตรงนี้ก็โซ่ห้า อันนี้ก็ถักวนมาจบแถวเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้คือตรงจุดเริ่มต้นของคนถักตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะใช้โซ่สองนะคะ จะถักเป็น F ค่ะ พันหัวเข็มค่ะ ลงไปตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ถักเป็น F ขึ้นมา ปลดหนึ่ง ปลดสองแบบนี้ ไหมจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ โซ่ห้าแล้วเราก็จะ X ไปตามช่องเลย โซ่ห้า นี่ค่ะ แล้วก็ X ไปตามช่องแบบนี้เลยนะคะ โซ่ห้าค่ะ X ไปตามช่องเลยค่ะ แถวนี้ทั้งแถวก็จะใช้เป็นโซ่ห้า เอ๊ะไปตามช่องจนจนจบจนจบแถวนี้เลยนะคะ ทุกช่องเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถักวนมาจนจบแถวตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเราจบแถวนี้กันนะคะ ตรงนี้คือตรงจุดเริ่มต้นของเราตรงนี้ ตอนจบเราจะขึ้นเป็นโซ่สองนะคะ ถัก F เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มค่ะ ลงไปตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ ถักเป็น F เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราจะขึ้นเป็นลาย ลายพับ โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงไปที่ช่องแรก นี่คือหลักที่หนึ่งนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่หนึ่ง หลักที่สาม โซ่หนึ่ง หลักที่สี่ โซ่หนึ่ง หลักที่ห้า โซ่หนึ่ง หลักที่หก แล้วก็โซ่หนึ่ง ทั้งหมดหกหลักนะคะ แต่ละหลักจะขั้นด้วยโซ่หนึ่ง จากนั้นก็ X ลงในห่วงถัดไป ตามด้วยโซ่ห้าค่ะ แล้วก็ X ลงในห่วง โซ่ห้า แล้วก็ X ลงในห่วง โซ่ห้าค่ะ จะทำทั้งหมดห้าห่วงนะคะ โซ่ห้าแล้วก็ X ไปเรื่อยๆให้ได้ทั้งหมดห้าห่วง นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อันนี้คือ ห่วงที่ห้า นี่ค่ะ ได้ห้าห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นก็ทำลายพัดเหมือนเดิมค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงหลักแรกนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่หนึ่ง สาม โซ่หนึ่ง สี่ โซ่หนึ่ง ห้า โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่หกค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ X นี่ค่ะ ก็สามารถถักวนไปได้เลยนะคะ หนึ่งหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่ง จะมีทั้งหมดหกหลัก แล้วก็ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าห่วง แล้วก็ทำพัดไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือตรงจุดเริ่มต้นของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับลายนี้นะคะ ถ้าเราถักมามันจะลงตัวพอดีเป๊ะนะคะ แต่ถ้าใครที่ถักมาแล้วไม่ลงตัวแสดงว่าเราอาจจะเริ่มต้นตรงตรงตรงอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะตรงแถวแรกตรงนี้ผิด นะคะ ถ้าเราถักมามันจะได้พอดีเป๊ะนะคะ จบแถวเหมือนเดิมค่ะ โซ่สองพันหัวเข็มค่ะ ลงไปตรงจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้ นะคะ ใครที่จำไม่ได้เอา marker มาติดไว้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไหมจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ถัดไปนะคะ ก็โซ่หนึ่งค่ะ เราจะลงในช่องนะคะ ไม่ใช่ช่องนี้นะคะ เราจะมาตรงช่องนี้ช่องที่สอง ลงไป สองหลักค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ช่องถัดไปค่ะ สองหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ช่องถัดไปก็สองหลักโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งขั้นนะคะ แล้วก็ช่องถัดไปก็ สองหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง ช่องสุดท้ายค่ะ สองหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง X ลงในห่วงถัดไปค่ะ จะได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด ห้า คู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คู่นะคะ จากนั้นก็โซ่ห้าแล้วก็ X ค่ะ แถวนี้จะได้ทั้งหมด สี่ห่วงนะคะ นี่ค่ะ แถวนี้จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห่วง ต่อไปก็ขึ้นลายพัดลายที่สองนะคะ โซ่หนึ่ง ช่องแรกไม่ใช่นะคะ มาตรงช่องตรงนี้เลยค่ะ ช่องที่สอง สองหลัก โซ่หนึ่ง สองหลักโซ่หนึ่ง ก็ถักไปตามช่องเลยค่ะ จะได้ทั้งหมด ห้าคู่ แล้วก็ X นี่ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยนะคะ อันนี้จะได้ทั้งหมดห้าคู่ ตรงห่วงจะได้ทั้งหมดสี่ห่วงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ ตรงนี้คือตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ โซ่สองพันหัวเข็มลงตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ถักเป็น F ขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่หนึ่งค่ะ เราจะลงหลักแรกไป หนึ่งหลักนะคะ หลักที่สองลงไปสองค่ะ จะได้ทั้งหมดสามหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักแรกหนึ่งนะคะ หลักที่สองลงไปสองหลักค่ะ โซ่หนึ่งขั้น โซ่หนึ่งขั้นนะคะ ไปต่อเลยค่ะ แถวนี้จะได้ทั้งหมดสามหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง จากนั้นเราก็ X ลงที่ห่วงค่ะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แถวนี้จะทั้งหมดสามหลัก จากนั้นก็ถักห่วงนะคะ แล้วก็ X แถวนี้จะได้ทั้งหมดสามห่วง โซ่ห้า แล้วก็ X ไปตามห่วง นี่ค่ะ จะได้ทั้งหมดสามห่วง หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ไปต่อลายที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ แถวนี้จะได้ทั้งหมด สามหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ไปที่ห่วงค่ะ นี่ค่ะ ก็ถักให้ดูสองลายประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็ถักวนไปค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาจบแถวนี้กันนะคะ จุดเริ่มต้นของเราจะอยู่ตรงนี้ ถักเหมือนเดิมค่ะ โซ่สอง พันหัวเข็มลงไปตรงจุดเริ่มต้นถักเป็น F ขึ้นมานะคะ แบบนี้ จากนั้นก็โซ่หนึ่งค่ะ ต่อไปแถวนี้เราจะถักทั้งหมดสี่หลักนะคะ หลักที่หนึ่ง สองกับสามจะลงตรงกลางนะคะ แล้วก็สี่ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ไปต่อค่ะ แล้วก็หลักที่หนึ่งนะคะ สองกับสาม แล้วก็สี่ค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งหลัก หนึ่งหลักแล้วก็สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ โซ่หนึ่ง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ หลักที่สอง สองกับสามในช่องเดียวกัน แล้วก็หลักที่สี่ค่ะ โซ่หนึ่ง ก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงในห่วงนะคะ นี่ค่ะ แถวนี้ทั้งแถวก็จะได้ทั้งหมดสี่หลักนะคะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ เอ้ย โซ่ห้านะคะ แล้วก็ X ไปที่ห่วง แถวนี้จะได้ทั้งหมด สองห่วง สองห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นที่เหลือก็ถักวนไปเลยนะคะ อันนี้ถักให้ดูแค่ลายเดียวนะคะ เพราะว่าก็ไม่ยากเท่าไหร่ แถวนี้จะได้ทั้งหมดสี่หลักนะคะ อันนี้ก็ถักวนไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ จบเหมือนเดิมนะคะ โซ่สอง พันหัวเข็มลงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ ถักเป็น F ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็โซ่หนึ่งค่ะ แถวนี้เราจะถักทั้งหมดห้าหลักนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง สามกับสี่ลงตรงช่องนี้ ที่จริงจะลงตรงช่องไหนก็ได้นะคะ ขอให้ได้ถึงห้าหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ก็ถักให้มันได้ห้าหลักก็ ก็ได้นะคะ แต่เราจะลงที่ช่องไหนก็ได้ ก็โซ่หนึ่ง คนถักก็ลงตรงนี้ไปหนึ่งหลักนะคะ อันนี้สอง แล้วก็สามกับสี่ที่เดียวกัน แล้วก็หลักที่ห้า โซ่หนึ่งค่ะ หนึ่งหลัก หลักที่สอง สามกับสี่ ก็หลักที่ห้า โซ่หนึ่งขั้น ก็นี้สุดท้ายแล้วนะคะ สอง สาม สามกับสี่ลงในช่องเดียวกัน แล้วก็หลักที่ห้าค่ะ โซ่หนึ่ง X ลงที่ห่วงนะคะ จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ X ลงที่ห่วง แถวนี้จะเหลือแค่หนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็แถวนี้จะได้ทั้งหมดห้าหลัก ถักให้ดูแค่ลายเดียวนะ ที่เหลือก็ถักวนไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โซ่สอง พันหัวเข็มลงตรงจุดเริ่มต้น ตรงนี้นะคะ ถักเป็น F ขึ้นมาค่ะ แบบนี้ ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ ลงไปที่หลักแรกค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่สาม เราจะทำติ่งนะคะ เข็มลงข้างล่างนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ถัก F ค่ะ ตามด้วยโซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักมาหลักถัดไปค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งหลัก โซ่สามทำติ่ง เอาเข็มลงข้างล่างแบบนี้ค่ะ ดึงไหมขึ้นมา ถัก X โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักมาหลักถัดไปค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่สามแล้วเราก็ทำติ่ง โซ่หนึ่ง คือเอ่อแต่ละลายอย่างเช่นตรงนี้ลายแรกก็จะได้ทั้งหมดสามหลัก ก็จะเป็นลายละสามหลักนะคะ เริ่มต้นที่หลักหลักแรกใหม่ค่ะ หนึ่งหลักแล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำติ่ง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักมาหลักถัดไปค่ะ อันนี้โซ่หนึ่งก่อนนะคะ เว้นหนึ่งหลักมาหลักถัดไป โซ่สาม ทำติ่งค่ะ เว้นหนึ่งหลัก มาหลักถัดไปนะคะ โซ่สาม แล้วก็ทำติ่งค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งเนี่ยค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้คือแต่ละแต่ละแถวตรงนี้เขาจะได้ทั้งหมดสามหลักแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็นี่ค่ะ ก็ถักวนมาแบบนี้นะคะ ลายละสามหลักสามหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอถึงตรงนี้ก็ โซ่หนึ่งขั้นนะคะ แล้วก็ X ลงที่ห่วงสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง จากนั้นเราก็ถักเริ่มต้นใหม่เหมือนกับลายนี้เลย ถักแบบนี้ค่ะ เป็นลายพัดแบบนี้ หนึ่งหลักเว้นหนึ่งช่อง หนึ่งหลักเว้นหนึ่งช่องทำติ่งด้วยนะคะ อันนี้ก็ถักวนไปจนจบแถวเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถักเสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมต่อแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ค่ะ ก็แขนนะคะ อีกข้างหนึ่งเพื่อนๆก็สามารถถักเหมือนกันได้เลยนะคะ โดยที่เราเริ่มจากจุดไหนก็เริ่มจากจุดนั้นเนาะ มันจะได้ไปในทางเดียวกันนะคะ ตรงลายพัด ช่วงลำตัวก็สามารถถักความยาวได้ตามต้องการ แล้วก็ ตรงชายเสื้อก็ถักเป็นลายพัดเหมือนกันเลยค่ะ จะถักแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ก็ถักวนไปได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ